สวัสดีค่ะ มาซื้อของใส่บาตรค่ะ เพราะว่าเจ้าสิบ่มา
เร็วเลยสร้างได้หว่าเงินใส่ลงมึงอีแหม่มเอ้ยบาด
หลายเด้อค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้สิเป็นวันสงกรานต์วันแรกเด้อ ก็มีหลาย
เป็นหลาย เป็นหลาย
มานั่งรอ มานั่งรอ วันพระ แล้วก็เป็นวันอันสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ กำลังคุยกันค่ะ สารทุกข์สุขดิบ สายบุญ สายบุญคือเก่า <laughs> นี่สายบุญ สายบุญ สายบุญ
ข้อยก็ฟังเสียงไม่ ข้อยก็เว้าสุบหัว คันสุบหัวมา ข้อยก็ให้นะบาดโดนข้อยใจสิขาดแม่ ข้อยก็เอาอิงหน้าแม่ เขาก็สิว่าอยู่ไหน
สายบุญเหมือนเดิม
ข้อยบ่เอาอัน
เพิ่มเติมคือมาหลายกว่าเก่าค่ะมื้อนี้
ข้อยเพื่อนกันส่งกับไทยเรียนต้นกันอยู่นี่ ระดา ระดา ระดานี่กัน
ไปเบิ่งกับข้าว โอ้ ว่าสิเอาอันนี้ไปซื้อ หลวงปู่กำลังมาค่ะ นี่ล่ะชีวิตอีสานบ้านนาเฮาก็สิประมาณนี้ค่ะ มาแล้ว มาแล้ว
มันคุยออกก็เห็น